สวัสดีค่ะนักเรียนเนื้อหาที่เราจะเรียนกันใน EP นี้นะคะจะเป็นเรื่องของแนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะคะต่อจาก EP ที่ 52 นะคะซึ่งกล่าวไป 4 เรื่องนะคะซึ่ง EP นี้เนี่ยนะคะเราจะมาเริ่มที่แนวทางในการจัดการทรัพยากรอากาศค่ะสำหรับเรื่องของ อากาศเนี่ยนะคะครูได้สอนไปแล้วนะคะใน EP ก่อนนะคะที่ได้กล่าวถึงเรื่องของ ทรัพยากรอากาศว่าทรัพยากรอากาศมีกี่ชั้นมีก๊าซอะไรบ้างนะคะอยู่ในอากาศและแต่ละชั้นของบรรยากาศนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรอันนี้อยู่สอนไปแล้วใน EP ที่ 42 นะคะ EP นี้ครูจะกล่าวถึงเฉพาะเรื่องของมลพิษทางอากาศอย่างเดียวนะคะว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากเหตุผลแรกคือสารมลพิษสารมลพิษก็คือสารมลพิษจากรถยนต์นะคะจากโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้เป็นตัวสำคัญที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะอันที่2คือเรื่องของรังสีนะคะรังสีที่มีปัญหาก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศก็คือรังสีอุลตราไวโอเลตและรังสีปรมาณูหรือนิวเคลียร์นะคะอันที่3คือเรื่องของหมอกควันนะคะหมอกควันก็คือหมอกผสมกับควันพิษของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอันนี้เขาเรียกปัญหาหมอกควันซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการคมนาคมทางอากาศนะคะ หรือว่าบางทีจะทำให้เราแสบคอแล้วก็เป็นปัญหาต่อสุขภาพค่ะต่อไปคือเรื่องของฝนกรดค่ะฝนกรดนั้นเป็นฝนที่ผสมกับควันจากโรงงานอุตสาหกรรมที่มีพวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์จำนวนมากเขาเรียกฝนกรดนะคะทีนี้ต่อไปค่ะพลังงานอื่นๆนะคะที่เรานำมาใช้นะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ในระดับโลกนะคะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มจากพลังงานน้ำมันค่ะพลังงานน้ำมันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มตะวันออกกลางนะคะก็คือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศ ซาอุดิอาระเบียนะคะถึง22%นะคะรองมาเป็นอิรักอิหร่านคูเวตทีนี้ แหล่งสำรองน้ำมันล่ะนะคะแหล่งสำรองน้ำมัน ที่มีอันดับหนึ่งของโลกคือประเทศเวเนซุเอลาประเทศนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำมันสำรองมากก็จริงแต่ผลิตออกมาจำนวนน้อยนะคะคือสำรวจเจอแต่ยังไม่ได้ผลิตออกมานะคะ รองลงมาอันดับ2เป็นซาอุนะคะแคนาดาอิหร่านอิรักคูเวตและสหรัฐอาหรับเรียนดูว่า แหล่งสำรองน้ำมันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มประเทศกลุ่มโอเปกนะคะยกเว้นประเทศแคนาดาที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มโอเปกนะคะซึ่งอันนี้ครูสอนไปแล้วนะคะในกลุ่มโอเปกว่ามีบทบาทอย่างไรและมีประเทศอะไรเป็นสมาชิกบ้างนะคะตอนที่สอนเรื่องของการรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะคะซึ่งสอนใน เนื้อหาของสาระเศรษฐศาสตร์จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนกลับไปดูตรงนั้นค่ะ ที่นี้ต่อไปนะคะเป็นพลังงาน ก๊าซธรรมชาติค่ะก๊าซธรรมชาตินั้นนะคะ ส่วนใหญ่นั้นนะคะจะอยู่ในกลุ่ม OPEC ประเทศกลุ่ม OPEC เหมือนกันนะคะแล้วส่วนประเทศที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม OPEC แต่มีแหล่งสำรองก๊าซธรรมชาติเยอะที่สุดก็คือประเทศรัสเซียค่ะต่อไปค่ะจะเป็นพลังงานปรมาณูหรือนิวเคลียร์นะคะใช้ทำอะไรบ้างคะพลังงานนี้ใช้ด้านการแพทย์นะคะใช้ด้านการผลิตอาวุธใช้ด้านการเกษตรนะคะส่วน ประเทศที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์มากเนี่ยนะคะอันดับแรกคือสหรัฐอเมริกานะคะฝรั่งเศสเยอรมันและญี่ปุ่นแต่เยอรมันก็บอกว่าจะเลิกใช้ให้หมดในปี 2022 นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะพลังงานถ่านหินค่ะถ่านหินเนี่ยนะคะมันเกิดจากซากพืชที่ทับถมกันเป็นเวลาหลายๆล้านปีนะคะส่วนถ่านหินในโลกนี้ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกลุ่มบิทูมินัสค่ะนักเรียนรู้ว่าถ่านหินเนี่ยนะคะ ถ้าเราเรียงตามลำดับความมีคุณภาพอันดับที่1นี่คือถ่านหินแอนทราไซต์ค่ะอันดับที่2คือถ่านหินบิทูมินัสซึ่งมีเยอะที่สุด ในโลกตอนนี้นะคะบิทูมินัสอันดับที่3คือลิกไนท์อันนี้ก็ลิกไนท์ก็มีในประเทศไทยนะคะและอันดับที่4คือถ่านหินพีทก็หมายความว่าถ่านหินที่มีคุณภาพดีถ้าเผาจะไม่ค่อยมีเขม่าวควันนะคะคือจะให้ความร้อนค่อนข้างสูงค่ะ อันนี้ถ่านหินเนี่ยนะคะแหล่งสำรองเยอะสุดคือสหรัฐอันดับ2รัสเซียอันดับ3จีนนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะเป็นพลังน้ำค่ะพลังน้ำเนี่ยนะคะเราจะนำมาใช้ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าทีนี้ประเทศที่ใช้พลังงานผลิตไฟฟ้ามากเนี่ยนะคะก็คือประเทศอะไรคะประเทศจีนค่ะนะคะอันดับ2อินเดียและอันดับ3อินโดนีเซียนะคะ พลังงานน้ำที่เรานำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะคะมันจะเป็นพลังงานสะอาดที่มีมลภาวะต่ำนะคะแล้วก็ต้นทุนการผลิตนั้นต่ำมากเมื่อเทียบกับอย่างอื่นเมื่อเทียบกับพลังงานอื่นๆนะคะแต่อาจจะมีประเด็นปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นถ้าเกิดเราสร้างเขื่อนเพื่อผลิตพลังน้ำเนี่ยนะคะปัญหาที่ตามมาคือเหนือเขื่อนสัตว์น้ำอาจจะอยู่ไม่ได้ป่าไม้อาจจะอยู่ไม่ได้ที่อยู่อาศัยของคนอาจจะอยู่ไม่ได้จะต้องอพยพก็คือมันก็ทำลายระบบนิเวศเพราะฉะนั้นเวลาสร้างก็ต้องดูข้อดีข้อเสียให้ดีนะคะ ทีนี้ พลังงานต่อไปคือพลังงานความร้อนใต้พิภพค่ะนะคะอาจจะเป็นพวกบ่อน้ำร้อนพวกน้ำพุร้อนนะคะพลังงานความร้อนใต้พิภพเนี่ยประเทศที่นำมาใช้มากที่สุดถึง50%ของการใช้ในโลกเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาอันดับ2เป็นฟิลิปปินส์และอันดับ3เป็นนิวซีแลนด์นะคะก็คือเขาจะมีพลังงานนี้อยู่แล้วนะคะต่อไปค่ะพลังงานลมค่ะพลังงานลมนะคะจะเป็นพลังงาน เมื่อกี้ลืมอธิบายไปบอกว่าพลังงานความร้อนใต้พิภพเนี่ยเขามักจะเรียกมันว่าทรัพยากรหมุนเวียนค่ะ ความร้อนใต้พิภพก็คือมันจะหมุนเวียนกันอยู่นี่นะคะ พลังงานต่อไปพลังงานลมนะคะประเทศที่ใช้ประโยชน์จากพลังงานลมเยอะที่สุดได้แก่ประเทศจีนค่ะ2เป็นสหรัฐนะคะ3เป็นเยอรมันนะคะเยอรมันใช้พลังงานหมุนเวียนประเภทนี้ถึง 85% นะเป็นพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ทีนี้4อินเดียนะคะแล้ว5สเปนอันนี้คือประเทศที่ใช้พลังงานลมให้เกิดประโยชน์ถ้าเป็นสถิติของปีก่อนๆอาจจะชื่ออาจจะไม่เหมือนตรงนี้อันดับหนึ่งสมัยก่อนนี้เป็นสหรัฐอเมริกานะคะปัจจุบันนี้กลับเป็นจีนไปแล้วนะคะต่อไปค่ะแนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเภทพลังงานนะคะอันแรกคือแสวงหาแหล่งพลังงานให้ได้เยอะที่สุดนะคะเสร็จแล้วพัฒนาพลังงานทดแทน นะอย่างเช่นพลังงานลมทดแทน พลังงานไฟฟ้าพลังงานน้ำทดแทนพลังงานไฟฟ้านะคะ พัฒนาเทคโนโลยีตัวอย่างเช่น ใช้รถที่ไม่ได้ใช้น้ำมันรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะใช้สิ่งของต่างๆอย่างประหยัดแล้วก็เร่งค้นหาแหล่งสำรองพลังงานค่ะอันนี้คือแนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเภทต่างๆนะคะ ทีนี้ลองมาดูคำถามค่ะคำถามแรกถามว่าจากการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมได้มีการนำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมากจนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเริ่มเสื่อมโทรมข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดสถานการณ์การเสื่อมโทรมดังกล่าวค่ะข้อ1การเพิ่มขึ้นของทรัพยากรหมุนเวียนเมื่อกี้คุณบอกว่าทรัพยากรหมุนเวียนคือพวกทรัพยากรพลังงานความร้อนใต้พิภพใช่ไหมคะ และก็พวกพลังงานลมนะคะพลังงานหมุนเวียนเนี่ยทรัพยากรหมุนเวียนเนี่ยนะคะ2ก็คือการเพิ่มขึ้นของประชากร3การเพิ่มขึ้นของความขัดแย้งระหว่างประเทศ4การบริโภคสินค้าบริการฟุ่มเฟือย5ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมก็คือข้อ1การเพิ่มขึ้นของทรัพยากรหมุนเวียนนะคะจะยิ่งทำให้ทรัพยากรโดยทั่วไปนั้นมีสภาพดีขึ้นนะคะนำมาใช้ทดแทนนะคะต่อไปค่ะข้อที่2หมู่บ้านในแอ่งแผ่นดิน ล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินปูนยอดแหลมขรุขระสูงสลับซับซ้อนปกคลุมด้วยป่าดิบแล้งป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังเป็นป่า เป็นแหล่งต้นกำเนิดสายธารสำคัญอยู่ในเขตภูมิอากาศแบบเขตร้อน AM ก็คือร้อนชื้นแถบมรสุมนะคะเพื่อความยั่งยืนของชุมชนจะนำไปสู่ภูมิสังคมใหม่ที่เป็นต้นแบบของพลังงานสะอาดควรเลือกพัฒนาพลังงานตามข้อใดจึงจะเหมาะสมกับความเป็นจริงและสภาพพื้นที่ดังกล่าวข้างต้นนะคะอันนี้เขาให้ตอบ2ข้อ ความร้อนใต้พิภพมีไหมคะในนี้ไม่ได้มีไม่มีใช่ไหมคะ แนวรอยต่อของเปลือกโลกอันนี้ไม่ได้อยู่ในแนวรอยต่อนะคะต่อไปพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ในเขตมรสุมเขตร้อนเขต A นะคะ AM นะคะภูมิอากาศก็สอนไปแล้วนะคะเรียนต้องกลับไปดู EP ต้นๆของครูซึ่งแต่ละ EP ครูจะเขียนชื่อไว้หมดเลยว่าสอนเรื่องอะไรในนั้นนะคะพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าและความร้อนพลังงานลมทำไมไม่ได้คะพลังงานลมเพราะอยู่ในแอ่งใช่ไหมใช้พลังงานลมไม่ได้ค่ะพลังงานน้ำตกน้ำไหลเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าเพราะว่าเขาเป็นแหล่งต้นน้ำก็น่าจะได้พลังงานชีวมวลนะคะอันนี้จะทำให้ยิ่ง สร้างสมขยะมากขึ้นเพราะมันเป็นแอ่งนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบได้ที่ข้อ2และข้อ4ค่ะเนี่ยข้อ2กับข้อ4นะคะ ต่อไปข้อใดไม่ใช่ผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ การเกิดไฟป่าเกิดฝนกรดน้ำมีคุณภาพลดลงการเกิดคลื่นความร้อนนะคะ ทัศนวิสัยการบินระหว่างประเทศนะคะข้อนี้เขาให้ตอบ2เมื่อกี้ครูลืมเขียนไปนะคะข้อนี้ ฉะนั้นเมื่อให้ตอบ2ก็ไม่ใช่ผลกระทบจากการเกิดมลพิษก็น่าจะเป็นไฟป่าแล้วก็การเกิดคลื่นความร้อนอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศนะคะ1กับเท่าไหร่นะ1กับ4ค่ะต่อไปค่ะเป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมนะคะในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมค่ะนะคะการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะคะอันแรกคือสร้างที่อยู่อาศัยเอาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาสร้างที่อยู่อาศัยนะคะเพราะฉะนั้นพวกการสร้างสิ่งต่างๆที่มาสร้างสรรค์วัฒนธรรมเนี่ยนะคะบริเวณที่ทรัพยากรธรรมชาติต่างกันภูมิอากาศต่างกันนะคะ ทรัพยากรที่ได้และนำมาสร้างนี้ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ภูมิอากาศภูมิประเทศนะคะของแต่ละท้องถิ่นค่ะนะคะตัวอย่างเช่นในเรื่องของการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะภาพนี้เป็นการสร้างเกอของชาวมองโกเลียก็คือพวกที่เลี้ยงสัตว์เร่ร่อนนะคะเกอพวกนี้เนี่ยนะคะมันจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะนะคะเคลื่อนย้ายไปตามแหล่งเลี้ยงสัตว์ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เป็นบ้านในเขตร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรชาวปาปัวนิวกินีเพราะฉะนั้นถ้าบ้านแบบนี้ถ้าอยู่ในเขตร้อนชื้นต้องใต้ถุนสูงเพราะว่าน้ำจะท่วมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะต่อไปค่ะ ถ้าเป็นเขต หนาวจัดค่ะเราจะสร้างบ้านด้วยน้ำแข็งอันนี้เขาเรียกอีกรูของชาวเอสกิโมนะคะและถ้าเป็นเขตร้อนชื้นเรียนดูซิบ้านสร้างด้วยอะไรคะหลังคาจะต้องเป็นจั่วอย่างนี้ฝนตกหนักจะได้ไหลลงอย่างรวดเร็วนะคะอากาศร้อนก็ต้องให้โปร่งๆนะคะเป็นไม้ไผ่จะไม่ร้อนไม่เก็บความร้อนค่ะ อันนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมมาสร้างที่อยู่อาศัยนะคะต่อไปนำมาสร้างการแต่งกายค่ะนะคะภาพนี้คือการแต่งกายของชาวเอสกิโมนะคะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหนังสัตว์ค่ะ ทีนี้อันนี้ชาวเบดูอินค่ะนะแต่งกายด้วยผ้าฝ้ายเพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อนในเขตทะเลทรายนะคะอันนี้ชาวแอฟริกานะอากาศร้อนมากก็เลยไม่ค่อยจะใส่อะไรเท่าไหร่นะการแต่งกายจะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเป็นการเอาประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมมา เป็นเทคโนโลยีและภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะนะคะอย่างเช่น ในเขตหนาวค่ะนะคะชาวแลบก็เอากวางเรนเดียร์มาใช้งานและมาลากเลื่อนค่ะสร้างเลื่อนขึ้นมาให้กวางเรนเดียร์เป็นตัวลากเพราะมันทนต่ออากาศหนาวเย็นนะคะอันนี้เป็นชาวเมลานีเซียนคือเกาะแถวด้านเหนือของประเทศออสเตรเลียนะคะมีป่าไม้เยอะก็ต่อเรือค่ะนะคะต่อเรือนะคะเอามาใช้ประโยชน์ได้มีไม้เยอะนะคะต่อไปค่ะอันนี้แอฟริกาค่ะบ้านดินของเขามีดินโคลนเยอะอากาศร้อนนะคะสร้างบ้านด้วยดินจะเย็นนะคะและมีหลังคาด้วย ใส่ด้วยใบหญ้าค่ะนะคะต่อไปค่ะการสร้างหลีจับปลาของชาวลาว ที่ลาวนี่เขามีแม่น้ำโขงผ่านนะคะน้ำจะไหลแรงนะคะในช่วงที่ฝนตกหนักเนี่ยเขาจะมีหลี่จับปลานะคะน้ำกระโดดลงมาตรงนี้ปลามาตามนะคะและมันจะปลาจะค้างอยู่บนนี้เป็นวิธีจับปลาที่ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะต่อไปการสร้างเหมืองฝายในภาคเหนือทำไมไม่สร้างขนาดใหญ่เพราะมันเป็นแหล่งต้นน้ำนะคะก็เลยแค่สร้างเหมืองฝายค่ะต่อไปใช้สิ่งแวดล้อมในการสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะตัวอย่างเช่นบ้านใต้ถุนสูงนะคะในเขตร้อนชื้นค่ะต้องสร้างบ้านใต้ถุนสูงเพราะน้ำมักท่วมค่ะต่อไปค่ะอันนี้ทะเลแหวกจังหวัดกระบี่นะคะก็คือทะเลตรงนี้เนี่ยถ้าน้ำขึ้นนะคะเราก็ไม่สามารถจะข้ามไปเกาะโน้นได้แต่น้ำลงปุ๊บเราก็เดินไปได้ค่ะนี่คือทะเลแหวกนะคะอันนี้คือเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะมันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังน้ำที่สำคัญของประเทศไทยนะคะต่อไปค่ะอันนี้มีนาเยอะนะคะก็เลยส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการให้ท่องเที่ยวด้วยการชมนาค่ะ ทีนี้ต่อไปเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมเอาประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมมาสร้างเครื่องใช้ต่างๆตัวอย่างเช่นโอ่งราชบุรีมีดินเหนียวเยอะนะคะร่มบ่อสร้างสันกำแพงผ้าหม้อห้อม ชาวแพร่เพราะเขามีต้นครามเยอะค่ะก็เลยเอามาย้อมผ้าม่อฮ่อมนะคะ ต่อไปเป็นเอาประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมมาสร้างสรรค์วัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารตัวอย่างเช่นภาคเหนือจะกินน้ำพริกอ่องแคบหมูนะภาคกลางกินน้ำพริกลงเรือคล้ายๆพริกกะปินะคะ ภาคอีสาน ส้มตำอีสานค่ะและภาคใต้แกงไตปลานะคะเอาสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่นั่นแหละนะคะมาผลิตเป็นอาหารค่ะ แล้วผลิตเป็นยารักษาโรคตัวอย่างเช่นภาคเหนือเอาตะไคร้กับขิงนะคะมากินเพื่อเป็นสมุนไพรรักษาโรคต่างๆนะคะอีสานมีผักเสี้ยน มีผักชีฝรั่งนะคะอาศัยส้มตำค่ะนะคะภาคกลางก็จะมีพวกผักกุ้ยช่ายนะคล้ายๆไอ้ที่เอามาใส่นะคะเอามาใส่ผัดไทยนะคะเอามาจิ้มผัดไทยนะคะดอกดาราเอามายำได้ค่ะนะคะภาคใต้มีตะลิงปลิงแล้วก็สตอค่ะนะเอาสิ่งแวดล้อมนี่แหละมาสร้างสรรค์ยารักษาโรคมันก็เป็นยารักษาโรคชนิดหนึ่งนะคะ พวก พืชผักตามที่ครูให้ตรงนี้ค่ะ นะคะ ที่ต่อไปลองดูคำถามค่ะถามว่าชนพื้นเมืองเดิมของมองโกเลียมีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติด้านที่พักอาศัยโดยสร้างนวัตกรรมที่อาศัยแบบใดเพราะเหตุใดเมื่อกี้คุณครูบอกว่า ถ้าเป็นชาวมองโกเลียจะสร้างบ้านที่เขาเรียกว่าเกอค่ะ นะคะเกอนะคะก็คือจะมีไม้ซุงแล้วก็ จะทำด้วยหนังสัตว์หุ้มด้วยหนังสัตว์หรือผ้าขนาดหนาๆนะคะแล้วเคลื่อนย้ายง่ายค่ะส่วนอีกลูนี่เป็นของชาวเอสกิโมนะคะสร้างบ้านดินนี่เป็นของชาวแอฟริกาค่ะนะคะ การกระทำใดสะท้อนถึงความพยายามที่จะอยู่แบบสอดคล้องและมีผลกระทบต่อธรรมชาติน้อยที่สุดจีนสร้างเขื่อน3ผา3หุบเขา3หุบเขาใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ2กลุ่มประเทศแอฟริกาเหนือร่วมพัฒนาข้าวบาเล่ทนแล้งประเทศไทยพัฒนาข้าวพันธุ์กข63เพื่อรองรับอุตสาหกรรมธัญพืชส่งออกเนเธอร์แลนด์สร้าง โฟลเดอร์กั้นทะเลให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์สร้างภูมิสังคมใหม่ด้วยเกาะรูปปาล์มหรือรีสอร์ทในทะเลอันไหนเป็นสะท้อนถึงความสอดคล้องและผลกระทบต่อธรรมชาติน้อยที่สุดน่าจะเป็นข้อ2นะคะคือแอฟริกาเขาพัฒนา พันธุ์ข้าวที่ทนแล้งข้าวบาเล่ที่ทนแล้งนะคะให้มันทนอยู่ตรงนั้นค่ะต่อไปข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมชาวบาหลีสร้างหลีจับปลาอันนี้ต้องเป็นชาวลาวแลบเลี้ยงกวางเรนเดียร์แต่ไม่เขาบอกกวางมูลนะคะแคนาดาใช้กังหันลมเมื่อกี้บอกว่าใครใช้ลมเยอะที่สุดนะคะ ลมจีนใช่ไหมคะไม่ใช่แคนาดาซะแล้วค่ะ ประเทศที่ใช้พลังงานลมเยอะๆเนี่ยนะคะ เมื่อกี้นะคะ เป็นจีนสหรัฐอเมริกาเยอรมันอินเดียสเปนใช่ไหมต่อไปเอสกิโมแต่งกายด้วยเครื่องนุ่งห่มที่ทำจากหนังสัตว์โอเคชาวอบอริจินอันนี้อยู่ออสเตรเลียนะเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์สร้างกระโจมไม่ได้สร้างกระโจมนะคะเขามีที่พักอาศัยค่ะ ข้อนี้นะคะเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ที่ถูกคือข้ออะไรคะข้อ4นะคะเมื่อกี้ข้อ4นะ เนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะเป็นทรัพยากรธรรมชาติบางประเภทแล้วก็เป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะอย่าลืมนะคะเจอกันใน EP หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ